เอาอาหารมาให้จำปา กินเร็วๆลูกตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลย เร็วๆ คงหิวนะ รอแม่นานแล้ว มาก็หิวเลย กิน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  นำโชคอย่าเหยียบถาดอาหารลูก อย่าเหยียบถาดอาหารนั่นอย่าเหยียบถาดอาหารลูก อย่าเหยียบ เอ้านี่ นี่ อย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบเข้าไป อาหารมันจะเลอะ กิน แม่ก็กินฝั่งนี้ลูก จะไปแย่งพี่เขาทำไม นี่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 ของหนูนี่ ของหนูอยู่ฝั่งนี้ลูกนี่ อย่าไปแย่งเขา กินให้เป็นระเบียบ อ้าว แม่ก็ไปแย่งซะงั้นนี่ไงของแม่นี่
กินอะไรไหมคะลูกค้า
เสื้อองค์ปู่ ปาริจิต แขนยาว คอปก มี6ไซส์36 38 40 42 44 46 8สีขาวเหลือง น้ำเงินแดง เขียว
ไหมคะ
ส้มชมพู ตัวละ299ส่งฟรีสนใจ 0927947526
ลูกค้าจะเอาอะไรไหมคะ
093
ลูกค้าคะจะเอาอะไรไหมคะเนี่ย
ค่ะ ก็เอาโกโก้นะคะ เอา
กินปลอมๆนะอย่ากินจริงนะ
ค่ะ เอามีไหมคะ ชาเขียวมีไหมคะ
มีค่ะแต่ว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว แล้วแม่ค้าจะปิดร้านกี่ทุ่มคะ
3 ทุ่ม
3 ทุ่มเหรอคะ อ๋อ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนาะใกล้3 ทุ่มหรือยังรีบมาซื้อนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปิดร้านแล้วนะ
กินไหมคะใส่
ศูนย์
นมไปนิดนึง
ใส่นมไปนิดนึง
ใส่ผงนมไปนิดนึงค่ะ
0923924458 นะคะ add ไลน์ได้เลยนะคะ
ใส่ผงนมไปนิดนึงนะเนี่ย
ค่ะ คุณตุ๊กตาแฟมิลี่นะคะ น้องฝากสนับสนุนครีม790เซรั่ม890กันแดด599สบู่69กาแฟ320 โกโก้ 390
นี่แม่ค้าจะใส่น้ำในนี้นะคะ
คอลลาเจน
แม่ค้าใส่น้ำใน
390
นี้นะคะเนี่ยค่ะ
อ๋อ แก้วน้ำหนูจะเอามาใส่ได้เหรอคะ
ใช่ปุ่มสกปรกแล้วก็
อ้าวนี่ไงหนูก็ทำน้ำปั่นนี่ไงลูกเดี๋ยวนี่หนูก็ปิดฝาแล้วก็ปั่นกลุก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 เลย
นี่
เนี่ยหนูก็ทำน้ำปั่นเออเป็นน้ำปั่นเลยนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยแจ๋วเลย เอาอะไรนะ เอาชามะนาวปั่นนะคะ แก้วหนึ่ง หนูไปอยู่กกอกมีเพื่อนไหมคะ
มีค่ะ มีพี่พลอย มีพี่หยอง แล้วก็มีบีเอ็ม
มีบีเอ็ม
บีเอ็มอ่ะดื้อมาก
มีเอ็มดื้อมากเหรอลูก
นี่
คุณตุ๊กตาย้อนหลัง กดไลค์กดติดตามดูคลิปจนจบไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแม่ดาด้วยนะคะแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะไปคนไหนนอนไม่หลับนะคะ แวะไปฟังเพลงเพราะๆนะคะ กับแอดมินทันตะวันนะคะ
แล้วเราก็ใส่น้ำเขียวไปนิดนึง
อ๋อ ขอบคุณนะคะ คุณตุ๊กตาแฟมิลี่ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณแม่นะคะหัวใจพลังบวกนะคะอ้าวอันนั้นคืออะไรคะ
ที่ใส่เลยค่ะ
ใส่อะไร
ใส่นี่ค่ะ
เหรอ
ยังไม่ค้าเองค่ะ
อ๋อตายแล้วแม่ค้าปิดร้าน3 ทุ่มเบดาง่วงนอนแล้วเนี่ย
ยังไม่ปิดร้านค่ะ
ยังไม่ปิดเหรอคะบ่าวมืดกินข้าวกับน้องดาเหรอคะก็ยังไม่เห็นมากินสักครั้งนะคะก็ชวนเขาอยู่ว่ามืดมากินข้าวเด้อนะแต่บ่าวมืดก็ไปกินกับลุงนะ
นี่เราก็จะทำ ก่อน
ไปกินกับลุงแต่ความจริงลุงช่างก็บอกว่าให้มาทำนี่แหละให้มาทำกินเวลาจะต้มมาม่าหรือว่าจะทอดไข่หรือว่าจะทำอะไรแม่ดาก็จะนึ่งข้าวไว้เนี่ยในถังสีฟ้าเนี่ยนึ่งไว้เปรี้ยวก็กินด้วยกันนี่แหละเปรี้ยวก็ให้เขาทำกินเองแต่ว่าแม่ดาจะนึ่งข้าวไว้เนาะเพราะว่าแม่ดาทำบางทีอาจจะกินไม่เหมือนเขานะแม่ดาจะกิน
ให้เข้ากัน
จืดๆโอ้ดูแม่ค้านี่ขยันจังเลยนะถ้าโตขึ้นมาหนูจะเป็นแม่ค้าไหมลูกหรือว่าจะเป็นอะไร
ไม่เป็นแล้วหนูไม่เป็นแม่ค้า
หนูจะเป็นอะไรคะ
ไม่รู้
จะเป็นคุณครูหรือจะเป็นคุณหมอ
ยังไม่อยากเป็น ยังไม่อยากเป็นอะไรแล้ว
ยังไม่อยากเป็นอะไร
ใช่
อ๋อตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้เนาะ
ทำต่อแล้วว่าตอนเด็กแป๊บนึงนะคะลูกค้า
แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าดูสิแม่ค้าพูดเพราะมากเลยนะ
เดี๋ยวแม่ค้าจะใส่หลอดให้นี่หลอดนี่สกปรกนะลูกค้า
อ๋อดูสิแม่ค้านี่ขยันจังเลยคุณอนงนะคะคุณจะพลังบวก
ยา ยายาคุณอา
คุณ คุณภาษาญี่ปุ่น สงสารบ่าวมืดทำงานเหนื่อย ไม่รู้ไปกินข้าวที่ไหน ความจริงแม่ดาก็นึ่งข้าวเผื่อนะ นึ่งข้าวเผื่อบ่าวมืดเผื่อน้องเปรี้ยว แต่ว่าทำกับข้าวนั้นแม่ดาก็ทำเผื่อแต่ว่ากลัวเขากินไม่ได้ เพราะแม่ดาทำจืด ขอบคุณนะคะ คุณภาษาอะไรเนาะนี่ ให้หัวใจสีแดงมานะ
นี่เดี๋ยวแม่ค้าจะใส่นมไปเยอะความชอบไปหวานหวาน
หืม
ใส่นมไปเยอะๆเพราะมันจะต้องเป็นนมเย็น
นะคะ ใส่นมเยอะๆว่ามันเป็นนมเย็นเหรอคะ
ใช่ ลูกค้าชอบกินนมเย็นไหมคะ
อืม ชอบค่ะ ชอบกินนมเยอะๆด้วยค่ะ
ไหมคะ เดี๋ยวแม่คะเดี๋ยวแม่ค้าเอานมเย็นให้นะคะ
ค่ะ แก้วเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
ทำไมขายถูกจัง10 บาท คืนกำไรให้ลูกค้าเหรอคะ
เอาไข่มุกไหมคะ
อ๋อไม่เอาค่ะไข่มุกไม่เอาค่ะ
แต่ว่าไข่มุกมันหวาน
เดี๋ยว เดี๋ยวฟันหักค่ะ <laughs> ไข่มุกไม่เอาค่ะ เดี๋ยวฟันหักค่ะ เอานมเยอะๆนะคะ
กินปลอมนะพี่ดา
ค่ะ ดูซิไข่มุกของนางนะมีเม็ดหินด้วย FC <laughs> โอ้จังขยันจริงๆนะ ถ้าเป็นแม่ค้านี่ก็คงจะขายได้ดีเนาะลูกเนาะ เพราะว่าแม่ค้าขยันดูสิดูสิอ่ะนางขยันมากเลย นี่แหละ ว่าจะทำกับข้าวกับแม่ดา พอตกเย็นมาก็จะมาทำกับข้าวด้วยกัน เราจะหาซื้อเตาปิ้งย่างมาปิ้งไหม ดีไหม เนาะ
ดี
ดีไหม
ดี
หาซื้อเตาเล็กๆมาปิ้งเนาะ ไม่อย่าไปเอามือลูก เดี๋ยวมันจะคันลูกละ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
อีกเอานมอีกไหมคะ
เดี๋ยวมันจะคันมือ
เอานมอีกไหมคะ
พอแล้ว พอแล้วลูก ดูดูดู
กินนมเย็นไหมคะ
ค่ะ โหเข้ม
โอ้ยคัน
นั่นแหละไปอาบน้ำเถอะ
คันคันคอ
คันแล้ว คันแล้วปะได้ใส่ได้สร้อยมุกมาจากไหนลูก
เดี๋ยวแม่คะ